เมื่อวานทาง Bandai Namco เนี่ยได้มีการเปิดเผยตัวอย่าง gameplay ที่เรียกได้ว่าต้องรอดไปให้เล่นให้ได้ใช่ไหมครับ อย่างเกม Jump So <coughs> Elden Ring ผมได้เคยทำมโนเนื้อเรื่องของ Elden Ring ไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปฟังกันดูได้ เพราะในคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามไม่เดาเนื้อเรื่องไปมากกว่านี้แล้ว เพื่อความสะดวกและความเข้าใจง่ายเนี่ยผมจะแบ่งคลิปวิเคราะห์นี้เป็น2 segment ด้วยกัน นั่นคือการผจญภัยแล้วก็ระบบการต่อสู้ โดย part การผจญภัยนั้นผมจะเน้นไปที่โลกของ Elden Ring พร้อมทั้งระบบต่างๆที่สอดคล้องกัน ส่วน part ของการต่อสู้นั้นผมจะเน้นไปที่ การต่อสู้ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะผมขอทุกท่านคนละ1ไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่เนี่ยก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Elden Ring Gameplay Breakdown เลยครับ ตอนนี้ทุกท่านน่าจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าดินแดนที่ผู้เล่นจะได้เข้าไปโลดแล่นและตายซ้ำตายซากนั้นมีชื่อว่า The Land Between Elden Ring นั้นเป็นเกม Open World ที่กว้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นหากไม่มีระบบการนำทางเลยเนี่ยมันก็คงจะ bullshit มากๆ และยิ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสตูดิโอผู้สร้างเกมตระกูล Souls ทั้งหลายเนี่ย ระบบการ save หรือ checkpoint นั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะขาดไม่ได้และมีความสำคัญเอามากๆ Site of Grace นะครับจะทำหน้าที่ใน 2 เรื่องที่ผมพูดไป Site of Grace นั้นมันเปรียบเสมือนกับ bonfire ในเกมตระกูล Souls หรือโคมไฟในเกม Bloodborne แต่มันมาพร้อมกับฟังก์ชันเสริมนั่นก็คือ เมื่อผู้เล่นทำการ interact กับ Site of Grace แล้ว Guiding Light จะปรากฏขึ้นมาครับ Guiding Light เนี่ยมันคือแสงที่จะคอยนำทางผู้เล่นไปยังจุดที่น่าสนใจหรือ Point of Interest ที่ใกล้ที่สุดในบริเวณนั้น แต่ทุกท่านก็สามารถที่จะสำรวจเองได้ด้วยเช่นกัน แน่นอนครับสำหรับผมที่เตะๆไปทั่วเวลาเล่นเกม Open World แล้วเนี่ย ผมก็คงจะไปทางตรงกันข้ามกับแสงนั้นแน่ๆ การผจญภัยใน The Land Between นั้นผู้เล่นน่าจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากพวกคุณเนี่ยจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเดินไปทางไหนเนี่ยจะเจอกับอะไร บางทีเดินๆไปคุณอาจจะเจอบอสเลยก็ได้ อย่างเช่นไอ้มังกรตัวนี้คุณคิดหรือครับว่าไอ้มังกรตัวนี้เนี่ยมันคือศัตรูธรรมดา ในเกม From Software นั้นสำหรับผมแล้ว NPC คือจุดที่จะกำหนดว่าคุณจะได้ตอนจบอะไร NPC ใน Elden Ring นั้นเราจะเจอในหลากหลายรูปแบบครับ อย่าง Alexander หรือที่คอมมู Elden Ring เรียกเขาว่า Pot Boy ที่ดันไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับจนไปติดอยู่ในหลุมต้องให้ผู้เล่นช่วย จากในตัวอย่างเนี่ยเราสามารถใช้กระบองตีอเล็กซานเดอร์จากด้านหลังนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยกระเด็นออกมา แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นกระบองเท่านั้นหรือเปล่า ใช้อาวุธอย่างอื่นได้ไหม หรือถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น และจากภาพ screenshot ชุดแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามี Pot Boy อยู่หลายคนด้วยกัน บางทีอเล็กซานเดอร์นั้นอาจจะเป็น Pot Boy คนเดียวที่เป็น NPC นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นศัตรูก็ได้ ไม่เหมือนกับเกมตระกูล Souls หรือ Bloodborne ของ From Software ครับ Elden Ring นั้นจะมี map ให้ผู้เล่นได้ใช้งาน ซึ่งดูเผินๆแล้ว map ของ The Land Between นั้นมันค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควร ตัว map นั้นมันจะไม่เหมือนกับ map ในเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับที่จะบอกว่าเราอยู่ในเขตไหน แต่จะเป็น map แบบแผนที่จริง ๆ เลยนะครับ ซึ่งจากอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับมันเลยทำให้ผมคิดว่า Sekiro เนี่ยมันอาจจะเป็นเกมที่ From Software นั้นนำ mechanic ของ Elden Ring มาลองครับ แต่อย่าเพิ่งวางใจไปครับ แผนที่ของ Elden Ring นั้นจะไม่เป็นแบบในคลิปตั้งแต่เริ่ม ตัวแผนที่นั้นจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Map Fragment ในการเปิดแผนที่ของพื้นที่บริเวณใหม่นะครับ ซึ่งถ้าดูจากในตัวอย่างแล้วแผนที่ในตัวอย่างเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่ขาดไปอยู่ครับ บางทีแผนที่ฉบับเต็มเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านี้ ในคลิปตัวอย่าง gameplay นั้นยังไม่ได้บอกเอาไว้ว่า Map Fragment เนี่ยสามารถหาได้จากไหน แต่ถ้าให้เดาความเป็น From Software แล้วก็คงหนีไม่พ้นซ่อนอยู่ตามเขตต่างๆนั่นแหละครับ แล้วก็เหมือนกับเกม Open World เกมอื่นๆครับ แผนที่ของ Elden Ring นั้นสามารถ mark จุดต่างๆ ได้โดยใช้ marker ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างศัตรูโหดหรือวัตถุดิบ craft ของต่างๆ และถ้าผู้เล่น mark จุดโดยไม่ใช้ marker เนี่ยมันจะมีเสาแสงโผล่ขึ้นมาในจุดจุดเดียวกับที่ผู้เล่น mark เอาไว้ในแผนที่ โดยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าของ craft ในแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีการ respawn ไหมหากผู้เล่นเนี่ยไปพักที่ Site of Grace ส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าน่าจะมีแหละครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่การนั่งพักมันอาจจะเป็น mechanic อย่างอื่น การผจญภัยภายใน The Land Between แล้ว นอกจากม้าที่จะช่วยเราในการต่อสู้และการเดินทางแล้ว มันยังมีสิ่งที่เรียกว่า Spirit Spring อยู่ครับ Spirit Spring เนี่ยมันคือวงพื้นที่ขนาดเล็กครับที่จะทำส่งตัวผู้เล่นขึ้นไปในอากาศ ขณะที่ผู้เล่นนั้นอยู่บนหลังม้า ซึ่งมันหมายความว่า Spirit Spring นั้นมันจะมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วในโลกของ Elden Ring เพื่อช่วยให้ผู้เล่นนั้นสามารถสำรวจในพื้นที่ต่างระดับได้ง่ายขึ้นครับ ในส่วนของสภาพแวดล้อมสภาพอากาศนั้น ถ้าสังเกตดีๆแล้วเมื่อเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ยในมุมขวาล่างเราจะเห็นสิ่งที่บ่งบอกวันเวลาอยู่ครับ เพราะใน Elden Ring นั้นมันจะมี Daylight Cycle หรือระบบกลางวันกลางคืน และระบบสภาพอากาศอยู่ครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อ combat ในบางพื้นที่ครับ เช่น หาก stealth ในตอนกลางคืนเนี่ยมันจะง่ายกว่า stealth ในตอนกลางวัน หรือถ้าหากสู้กันตอนที่ฝนตกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนฟ้าผ่า และบางทีพวกสัตว์ที่เราเห็นตามบริเวณพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราอาจจะฆ่ามันได้ครับ และเอาเนื้อมันมาทำอาหารหรือเอามา craft สิ่งต่างๆ ตามที่ผมบอกไปครับใน Elden Ring นั้นจะมีระบบ craft ด้วยเช่นกัน ซึ่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราก็สามารถหาได้ภายในแผนที่นะครับ หรือได้มาจากการฆ่า monster ต่างๆนะครับ จาก trailer ตัวที่แล้วนะครับ และตัวอย่าง gameplay ล่าสุดตัวนี้เนี่ยเราจะได้ทราบว่าภายใน The Land Between นั้นมันจะมีขบวนรถม้าที่แล่นไปอยู่ทั่วดินแดนครับ ซึ่งถ้าผู้เล่นกล้าพอนะครับที่จะบุกฝ่าเข้าไปเนี่ยของรางวัลที่อยู่ในรถเนี่ยมันก็คงจะคุ้มค่ามากแน่นอนครับ เพราะว่าดูจากภายนอกแล้ว มันก็ไม่ค่อยน่าบุกเข้าไปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้2ตัวข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะโหดน่าดู ต่อมาจะเป็นหน้าต่าง status ตัวละครครับ ใน Elden Ring นั้นมี status เหมือนกับเกมตระกูล Souls หรือ Bloodborne หมดแทบทุกอย่างเลยครับ โดยมี status บางอย่างที่ไม่เหมือนอย่างเช่นพวกไม้นะครับที่ไม่มีทั้งใน Bloodborne และเกมตระกูล Souls ส่วนพวก Currency นั้นจาก Soul หรือ Blood Echo ในเกมตระกูล Souls แล้วก็ Bloodborne เนี่ย ที่ใช้ในการอัพตัวละครแล้วนั้น ใน Elden Ring นั้นจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่า Runes ครับ และในบรรทัดล่างสุดของ Character Status เนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่า Memory Slot ครับ ตรงจุดๆนี้เนี่ยมันจะเป็นจำนวนที่เราสามารถใส่อะไรบางอย่างเข้าไปได้ครับ ภายใน The Land Between ของ Elden Ring นั้นจะมี dungeon กระจัดกระจายอยู่ทั่วครับ ตั้งแต่สุสานถ้ำแล้วก็เหมือง บางทีแค่คุณเดินไปเรื่อยๆเนี่ยรู้ตัวอีกทีคุณก็อาจจะอยู่ใน dungeon ซะแล้ว และใน Elden Ring นั้นมันมี Illusion Wall ด้วยนะเพราะงั้นถ้าเจอกำแพงไหนดูน่าสงสัยเนี่ยก็ลองตีสักหน่อยก็ได้นะครับ กล่องดูคุ้นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับ Fall Damage ถูก nerf ใน Elden Ring นะครับ และต่อมาจะเป็นในส่วนของ dungeon ขนาดใหญ่ครับที่อยู่ตามจุดต่างๆใน The Land Between ซึ่ง dungeon เหล่านี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า Legacy ครับ ซึ่งมันคือ dungeon หลักในเกมนั่นเองครับ ในตัวอย่าง gameplay ภายใน Stormveil Castle นั้น เราจะได้พบกับ NPC ที่แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเข้าประตูหลัก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีตัวเลือกที่จะเชื่อและไปทางอื่น หรือไม่เชื่อแล้วเข้าประตูหลักนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี NPC ที่ทั้งหลอกเราและไม่ได้หลอกเราอยู่ตามจุดต่างๆครับใน Legacy หรือ Dungeon และ Point of Interest อื่นๆ
Run, bitch! Run!
การออกแบบ Legacy หรือ Dungeon ต่างๆ นั้น ในเมื่อ Elden Ring นั้นมีการกระโดดแล้ว มันจึงทำให้การออกแบบพื้นที่และสิ่งก่อสร้างต่างๆ ของ From Software เนี่ยซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะคราวนี้ Legacy และ Dungeon จะมีความตื้นลึกหรือเป็น layer ที่สามารถกระโดดขึ้นลงได้อย่างอิสระ ซึ่งนั่นมันทำให้การเข้าไปยังพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนั้น ไม่ถูกจำกัดด้วยเส้นทางเดียวอีกต่อไปครับ อย่างตรงนี้ครับ ใครมันจะไปคิดว่าสามารถไต่ไปได้ครับ ฟังดูมันเหมือนกับ Sekiro ใช่ไหมครับ ที่พอ Sekiro เนี่ยสามารถกระโดดได้ทาง From Software เนี่ยก็ออกแบบ map ให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับผมแล้วมันเป็นการตอกย้ำอีกครั้งนะครับว่า Sekiro เนี่ยมันคือเกมที่ From Software นั้นทำขึ้นมาเพื่อลองอะไรหลาย ๆ อย่าง มาถึงในส่วนของ Combat หรือการต่อสู้นะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากนะครับ Combat อย่างแรกที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะครับนั่นก็คือลูกศรยาสลบ ในตัวอย่าง gameplay นี้เราได้เห็นลูกศรยาสลบที่ craft ขึ้นมาครับ และผู้เล่นในคลิปเนี่ยได้ใช้ในการ stealth เพื่อเข้าไปเอาสมบัติจากขบวนรถม้า ซึ่งถ้าหากวางแผนดีๆแล้วเนี่ยการใช้ลูกศรยาสลบมันอาจจะมีประโยชน์มากๆใน dungeon ที่มีศัตรูเยอะนะครับ ในระหว่างการต่อสู้นั้นหากผู้เล่นใช้การโจมตีหนักนะครับหรือการโจมตีจากกลางอากาศเนี่ยเราจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแรงลงได้ครับและสามารถโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงได้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการทำให้ศัตรูอ่อนแอลงนั้นมันมี mechanic ยังไงนะครับจะต้องกระโดดสูงขนาดไหนนะครับหรือว่าการกระโดดเนี่ยจะสามารถโจมตีเบาได้ไหม หรือมันจะนับเป็นการโจมตีหนักหมดอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ทาง From Software เนี่ยขาย Unique Attack ใน Elden Ring มากๆเลยนะครับให้คิดง่ายๆครับ Unique Attack เนี่ยมันก็คือ Weapon Art ใน Dark Souls 3 นั่นแหละครับที่ไม่ได้ติดอยู่กับอาวุธใดอาวุธหนึ่งครับแต่สามารถใช้กับอาวุธไหนก็ได้นะครับตามต้องการแต่ผมคิดว่ามันคงจะจำกัดแบบ Unique Attack ของหอกเนี่ยก็สามารถใช้ได้แค่กับหอกเท่านั้นใช้กับกระบองหรือดาบไม่ได้ และสำหรับใครที่มีเพื่อนเล่นเกมนะครับ Elden Ring จะมีระบบออนไลน์ Co-op นะครับเหมือนเดิมที่จะสามารถร่วมมือช่วยกันสู้ได้นะครับหรือจะ PVP กันหรือจะบุกไป invade โลกคนอื่นก็ได้ แล้วก็ขอให้จำไว้ว่าถ้าคุณเข้าไปจอยหรือให้ใครเข้ามาจอยในโลกของคุณแล้วเนี่ยม้าจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกลาการต่อสู้บนหลังม้าไปได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนอย่างผมแล้ว แล้วก็คุณก็ไม่ต้องกลัวเหงานะครับทาง From Software ขอเสนอ Spirit นะครับ summon วิญญาณมาช่วยคุณสู้นะครับและแทงบอสเหมือนกับเปิด Easy Mode โดย Spirit นั้นตามความเข้าใจของผมแล้ว มันจะได้มาก็ต่อเมื่อคุณเคยสังหารศัตรูประเภทต่างๆไปแล้วนั่นเองครับ บางจุดบางพื้นที่ของ Elden Ring นั้น การที่จะดุ่มๆวิ่งเข้าไปบวกศัตรูทุกตัวที่คุณเห็นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากศัตรูบางตัวนั้นมันก็อาจจะรับมือยากโคตรๆนะครับตามภาษา From Software ให้ตายเถอะไอ้บ้านี่มันคือศัตรูธรรมดาเลยเนี่ย แม้บางคนจะบอกว่ากราฟิกของ Elden Ring นั้นมันจะมีความเป็น PS3 อยู่นะครับ แต่สำหรับพวกเราแล้วมันช่าง
งดงาม
โดยเฉพาะพวก visual ของ spell ต่างๆนะครับที่ปรากฏอย่าง Soul Stream ที่เห็นในตัวอย่าง ถ้าหากพูดถึงการต่อสู้แล้วการ parry ก็เป็นอีกหนึ่ง element สำคัญนะครับที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ ใน Elden Ring นั้นมันก็ยังมีการ parry อยู่ครับ แต่สำหรับใครที่ parry ศัตรูใน Sekiro จนชินแล้วผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใน Elden Ring นั้นมันจะไม่เหมือนกับการ parry ใน Sekiro นะครับ ผมคิดว่าการ parry ใน Elden Ring นั้นมันจะเหมือนกับการ parry ใน Dark Souls มากกว่า Sekiro นะครับ ที่ใน Sekiro นั้นมันจะมี frame ให้สามารถ parry ได้ง่ายกว่า Dark Souls นะครับที่มี frame ให้ parry เนี่ยสั้นขี้ประติ๋วเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นเทพการ parry ใน Dark Souls นะครับ นับถือนับถือ และในตอนจบของตัวอย่าง gameplay นี้นะครับ มันจะเป็นการต่อสู้ของบอส Godrick the Golden นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสใหญ่ตัวแรกๆของ Elden Ring นะครับ และบอกเลยว่า sound ประกอบเนี่ยคือดีนะครับ สมกับเป็น From Software Elden Ring นะครับจะเปิดขายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับเลื่อนจาก 22 มกราคมนะครับ และในตอนนี้เนี่ย Steam เปิด Pre-order แล้วนะครับ สำหรับใครที่ รีบนะครับก็สามารถไป Pre-order กันได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะรอให้ถึงใกล้ๆก่อนนะครับแล้วค่อย Pre-order ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวิเคราะห์ข้อมูล gameplay ของ Elden Ring ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ผมสัญญาว่าถ้ามีข่าวใหม่ของ Elden Ring เนี่ยจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ The Codex ขอตัวลาไปก่อน ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมตามหา Elden Ring กันนะครับ สวัสดีครับ